Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 มิถุนายน 2567 มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ที่ 28 มิถุนายน 2567 นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จำนวน 12 ครั้ง กำหนดในวันที่ 28 ของทุกเดือน ซึ่งในเดือนมิถุนายน 2567 คณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดพิธีณ วัดท้าวราช ตำบลกำแพงเซา อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายศรีธรรม ราชแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี วันที่ 24 มิถุนายน 2567 นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มอาชีพอิสระ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพชรคีรีโฮมสเตย์ ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อพัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพอิสระ ยกระดับสินค้าธรรมดาให้เป็นสินค้าระดับพรีเมียม และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของท้องถิ่น วันที่ 24 มิถุนายน 2567 เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้ง 4 ด้าน เพื่อตรวจสอบรายละเอียดประเด็นการพัฒนาวัตถุประสงค์ แนวทางการพัฒนาตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย และกลั่นกรองรายละเอียดโครงการที่จะเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายณัฐวัฒน์ พละเรือง นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมพิธีลงนาม MOU ระหว่างกรมกิจการเด็กและเยาวชน และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อประสานความร่วมมือ สนับสนุน ส่งเสริมให้มีการจัดศูนย์รับเลี้ยงเด็กในสถานประกอบกิจการ และปาฐกถาพิเศษ หัวข้อการแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงดูบุตรของลูกจ้าง และลดความวิตกกังวล มีความมั่นใจส่งผลให้มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง โดยมีผู้ประกอบกิจการ ภาครัฐและเอกชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นเกียรติ ณ ห้องปิ่นเกล้า 1 ชั้น 9 โรงแรมรอยัลซิตี้ ผ่านระบบซูมมีตติ้ง โดยมีนางสาวสุนันท์ เพชรชู ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธี ที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ครั้งที่ 6/2567 ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ 4.0 และคณะทำงานขับเคลื่อนรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐของจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเตรียมการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายพงศักดิ์เมืองดี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม 25 มิถุนายน 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม ที่ 24 ถึง 25 มิถุนายน 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายนพดลจิตบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อกฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านไฟฟ้าของการไฟฟ้าภูมิภาค สาขาเมืองนครศรีธรรมราชจำนวน 2 รุ่น เพื่อเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการทำงาน และเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุอันเนื่องมาจากการทำงาน ณ โรงแรมชฎาแอทนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 26 มิถุนายน 2567 นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ 6 ประจำปี พ.ศ. 2567 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยผลการปฏิบัติงานสามารถดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 26 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงาน ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวนราพร สุวรรณประเสริฐ แรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม ที่ 26 มิถุนายน 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงาน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ระดับจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมอาเซียน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 24-26 มิถุนายน 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี พ.ศ. 2567 เข้าตรวจประเมินสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับยุวแรงงาน ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน และขับเคลื่อนความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย ให้ครอบคลุมทุกภาคส่วนจำนวน 9 แห่ง วันที่ 27-28 มิถุนายน 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวพันธิวา พิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการอบรมตามหลักสูตร การฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พ.ศ. 2558 วัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย การคุ้มครองสิทธิหน้าที่ตามที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พ.ศ. 2558 และอนุสัญญาว่าด้วยแรงงานทางทะเล พ.ศ.
2549 โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธานในพิธีเปิด และกิจกรรมการประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต ณ โรงแรมเดอะพาเลสโซ กรุงเทพมหานคร วันที่ 28 มิถุนายน 2567 เวลา 10:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 9/2567 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์ มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม ที่ 28 มิถุนายน 2567 เวลา 13 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกฤตกร เทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงกรอบการประเมินผลการปฏิบัติราชการของจังหวัดประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Facebook Live ของสำนักงานกพร.โดยมีนางอารีพันธ์ เจริญสุข รองเลขาธิการกพร.เป็นประธานการประชุม วันที่ 28 มิถุนายน 2567 เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนการบูรณาการ ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระ โดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ 28 มิถุนายน 2567 เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสิริวรรณ รัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 9/2567 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์ มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ 28 มิถุนายน 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวตินติมาดวงไทย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวรัตนา นาคแก้ว นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมสังเกตการณ์และซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี 2567 ร่วมกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ณ โรงเพาะฟักลูกกุ้งสิชล ตำบลทุ่งใส อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งการซ้อมแผนอพยพหนีไฟประสบความสำเร็จ เป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และการดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างในงานประมงทะเล เพื่อให้ลูกจ้างไปทำหนังสือคนประจำเรือสำหรับคนต่างด้าวตามกฎหมายประมง โดยมีแรงงานเข้ารับการบริการจำนวนทั้งสิ้น 40 คน โดยแบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา 19 คน สัญชาติกัมพูชา 12 คน และสัญชาติลาว 9 คน ลูกจ้างยื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับตัวเงินตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานจำนวน 6 ราย เป็นเงินค่าจ้าง 11,035 บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ